สวัสดีครับท่านผู้ชมมันเป็นเวอร์ชัน demo อยู่นะฮะเกมนี้ตอนนี้เป็นเกมเอาชีวิตรอดกลางทะเลทรายก็เมื่อกี้มันเป็นฉากในเรื่องเป็นฉากให้ดูตอนที่มันมาตรงนี้พายุทะเลทรายพาเรามาที่นี่แล้วเราจะต้องไปทำอะไรยังไงเนี่ยมันไม่มีอะไรเลยนะ โล่งต้องไปนู่นหรือเปล่า ลองดูกัน วิ่งไปโอ้นี่มันน้ำโอ้โหกลางทะเลทรายอย่างนี้น้ำเป็นสิ่งที่หายากแต่นี่มันหลุมเบ้อเร่อเลยน้ำเฮ้ยมีก้อนหินด้วยกบกบ โอ้โหกบมึงอยู่ได้ไงเนี่ยร้อนชิบหายเลยมีแมงป่องด้วย เฮ้ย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 มึงจะกัดกูหรือไงเฮ้ยอันตรายจริงมันน่าจะมีงูด้วยนะแต่เรายังไม่พบเจอโอ้กดแท็บหน้าตาของเราแล้วคราฟของไงวะ คราฟนี่ไงโอเคครับขวานเหรออันนี้ใช้อะไรมั่งใช้หิน ใช้ stone 2ก้อนคราฟเลยคราฟยังไงวะ อันนี้ไงครับโอเคเราได้แล้วไปตัดไม้กันร้อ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 น ร้อนเลยอย่างนี้นี่ถือว่าดีนะเกมนี้สุดยอดป่ะแล้วมันตัดอะไรนานยังวะโอเคตัดเสร็จแล้ว กูได้ของเยอะเหมือนกันนะเนี่ยต้นไม้เนี่ย เราสร้างบ้านได้ไหมเราขอกินน้ำก่อน รู้สึกร้อน โอเคเฮ้ยเอ้ยภาพมัว อะไรวะมึงห้าวเนาะ เดี๋ยวเราได้นี่ละคบเพลิงคบเพลิงไม่ใช่คบเพลิงอะไรวะกองไฟตั้งตรงไหนดีตรงนี้หน่อยนี่แหละเฮ้ยต้องจุดไฟด้วยไหมเนี่ยใส่ยังไงวะวูด นี่ไงเอาออกก่อนเฮ้ยเราตีมันได้เฮ้ย นี่เราได้กบได้เนื้อด้วยว้าวมีอาหารเย็นกินแล้ววันนี้ กูแช่น้ำแม่งเลยมันเป็นอะไรนักหนาวนะฮะเลือดมันลดเป็นขีดขีดเลยไปแล้วเนี่ยร้อนเหรอร้อนเกินโอ้46องศา what the fuck โคตรร้อนกลับมาแล้วอุ้ยหายไหมเขาลมแล้วนะความร้อนแม่งยังไม่หายอีก43องศา42แล้วเคไม่ได้เอาน้ำด้วยนะพวกกูตายวะเฮ้ยอันนี้อะไรวะเนี่ยน้ำเหรอ กูมีน้ำมีน้ำมีอาหารไหมอันนี้อะไรโอ้ยจะตายแล้วเฮ้ยเฮ้ยเลือดเพิ่มโอ้ยอุ้ยดีมากดีมากอุณหภูมิก็32องศาแล้วอ้าวไม่ยังจะลดอีกแล้วมันจะเพิ่มทำเพื่ออะไรไป แดดก็ไม่มีแล้วนะตอนนี้เดี๋ยวเรากลับไปเอาอาหารเราดีกว่าไหนเอ่ยเนื้อย่างของเราเฮ้ยอูฐมันจะทำอะไรเราไหมอย่าทำอะไรข้าเลยข้าแค่ต้องการอาหารแล้ว ไฟเรามันอยู่ไหน กูตาย โอเคเอาใหม่รอบนี้จะรีบไปตัดไม้แล้วก็รีบกลับมาตรงนี้ เฮ้ยเฮ้ยโอ้โหมันหลบอยู่ใต้ก้อนหินโอ้โห 40 องศาแล้วต้องรีบต้นมะพร้าวมันตัดยากจังวะต้องหั่นอีกโอ้เหมือนสแตนเลสดิฟเลยโอเคได้เป็นท่อนๆแล้ว โอ้โอ้โอ้ โอ้กลับกันดีกว่ากินน้ำกลับเลยไม่อยู่แล้วกลับมาถึงแล้วเฮ้ยร้อนซะเหลือเกินข้างนอกเนี่ยตั้งไว้ไหนดีตั้งไว้ข้างหน้านี้แล้วกันนี่เลยเอาเนื้อใส่เข้าไปไม้ใส่เข้าไป ว้าว เฮ้ยจะว่าไปแล้วก็ควันเลยวะนะอย่างเฟี้ยวไปเลยสำรวจรอบๆก่อนแล้วกันโอ้โห ไม่มีอะไรเลยสุดลูกหูลูกตาตอนนี้เราไปเอาน้ำก่อนอ๋อกินน้ำ สดชื่นแล้วกรอกน้ำยังไงวะเอ้ามันไม่ได้เหรอโอ้โคตรกระจอกเลยอ๋อกด R โอ้สุดยอดโอ้ถ้าเราอยู่ใกล้กองไฟมันจะไอ้นี่ด้วยนี่วะแต่ทำไมมึงไม่สุกสักทีวะเนี่ยแดกแม่งเลย ช่างแม่ง <laughs> แม่งไม่สุกทีเว้ยทำไงได้พายุทะเลทรายโอ้ตอนนี้อุณหภูมิ11องศาถ้าจะร้อนมันก็ร้อนเกินตอนเช้าตอนคืนมันก็หนาวอีกอะไรวะเนี่ยตอนนี้มันหนาวเกินไปเราต้องอยู่ใกล้ๆกองไฟแต่เรามาคราฟนี่กันเถอะมันอะไรไม่รู้อะคืออะไรไม่รู้ลองคราฟมาเผื่อจะใช้ประโยชน์ได้โอเคใช้ประโยชน์ไม่ได้คราฟมาทำไมไม่รู้เฮ้ยจะเช้าแล้วเหรอวะโอ้ดีมากเลย สรุปกูจะอยู่กลางคืนหรือตอนเช้าดีวะเนี่ยไม่ต่างกันเลยกลางคืนกับตอนเช้าเนี่ยเจออูฐ ไหนลองตีมดูดิจะตีมันจะสู้เราไหมวะ ไม่ได้เหรอนี่ไงตีได้แล้วเมื่อกี้มันตีไม่ได้วะเอาขวดน้ำผมจมน้ำทำไงอะมันเก็บไม่ได้เนี่ยมันเก็บไม่ได้ เฮ้ยมันเป็นลูกดอกธนูนี่หว่าที่เราคามาเนี่ยแต่ตอนนี้ เราไม่ไหวที่จะอยู่แล้ว โอ้ยโอ้ยอะไรวะ พายุโอ้โห เราจะตายแล้ว <laughs> กูไม่รอด เฮ้ยขอรอดได้ไหมกูอยากรอด ลาโลกแล้วอีกนิดเดียว